ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ปูน้องปู
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
สว่างเลยนี่ นี่ครับตามติดชีวิตชาวประมงนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่องยูทูบทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลนะครับ นี้เราก็นี่ครับมาตามติดชีวิตชาวประมงนะครับ ว่าเขาหาอะไรกันครับ ขออนุญาตครับหาอะไรครับผม
หาเหยื่อครับ
อ๋อหาเหยื่อเอาไปตกอะไรครับเนี่ย
เออตกปลาครับ
เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
เหยื่อถ้าภาคใต้ก็จะไอ้วะวะ
โอ้
ถ้าภาษากลางก็
โอ้นี่ครับเป็นอย่างนี้นะโอ้เหมือนไส้เดือนเนาะ
เออ ครับ
โอ
ถ้าภาษากลางก็เรียกอะไรหนอนทราย
้ ครับอ๋อนอนทรายผมอันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะเพิ่งเห็นครั้งแรกเลย <laughs> สวามือนี้ กูนะมือที่ลายอ มืออยู่ลานอง สวายมือนี้ เฮ้น้องปูน้องปู หอยป่ะ นี่ครับ อากาศนี่ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแบบสดๆเลยนะ เฮ้ย บรรยากาศอย่างนี้ไม่เคยมีใครมาหามาก่อนแล้วด้วย ผมนี่คนแรก กล้าพูดเลย คนแรก คนแรกของเธอ อุ้ย ผมมันสายลุยอยู่แล้ว นี่ครับ สวัสดีครับนี่เดี๋ยวเรา พามาดูว่าเขาหากันอย่างไรนะ ได้หลายยังได้หลายยัง อู้ได้หอยหอยยังนี่ ขอจับหน่อยเด้อ <laughs> ไม่เคยเห็นอู้อันนี้หอยแครงป่ะนี่ อู้ ครับอันนี้ปูนี่บอปูมา โอ้เป็นอย่างนี้นะ นี่ครับท่านผู้ชม เจ็บเลย โอ้สุดยอด มาเออ โอ้เจ็บเลยตะกี้นี่ เจ็บเลยนะเจ็บ เอาเรื่อง วิถีชีวิต เนาะโอ้ดูครับ อันนี้ แบบปูหอยแครงนะ นี่ครับเราใช้ชีวิต อยู่กลางน้ำกันแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับปูดูดิท่านผู้ชม ปูหนีบสองรอบ จะบ้าคลั่ง โอ้เริ่มลึกแล้วนะถึงเอวแล้วถึงเอว เฮ้ย มันจะได้ของดีครับท่านผู้ชม ผมนี่ก็สายหาปลา โอ้ยได้ยังเนี่ย ดู หอยแครงเยอะนะครับหอยแครง นี่ครับปลาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะดูคนแก่มองก็หน้าตาหล่อเหลาขนาดนี้
โอ้ย
<laughs> ทำตัวเหมือนชาวประมงหน่อยครับ แหล่ใต้เนี่ยแหล่ใต้ โอ้อีปูหนีบมือไหม นี่ครับ โอ้นี่นะโอ้หมานครับหมานวันนี้ อะไรครับ ปลายังไง ครับข้อ ครับข้อ มันเหมือนบานเท่าของมันเนาะ ปลาดุกทะเลนะ โอ้โห โอ้ ปลาดุกทะเล นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เอาตรงเอาตรง เอาตรงเอาตรง ครับลงลงน้ำโอ้นี่ครับโอ้ ปลาดุกทะเล
นี่นี่กวางนั่น
นี่ครับ ปลาดุกทะเล นี่ของจริงนะครับเราอยู่ทางทะเลเนี่ย สีฟ้านี่เตเลย It's real It feel like in
จัดไป
ดีครับ
เอาแล้ววะเอาอยู่ว่าเราแค่บอกว่า
<laughs> มาหาปลาด้วยกันไหมครับ แอร์เอเชีย
สนามบิน
พูดเป็นอะไรขึ้นไม่ชัดเลย
เนี่ยก็ไปหาหลักไอ้ที่
ดูกันสดๆนู่นกันถึงสนามบิน นี่ครับมาชมรอบสองครับ นี่ยังอยู่ยังอยู่ อ้าวโอ้ยนี่นี่นี่ อือหือ นี่ครับ นี่นะแกได้ปูแล้วครับปูม้านะสดๆโอ้
โอ้โห
ยระวังเนี่ยโดนไปละที่หนึ่งโอ้ยป้วด
เอ ยเจ็บคือยัง
โอ้ มากนะ นี่ไง เราเกาะติดชาวประมงนะ นี่ครับบรรยากาศใน อ่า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 มันอ่านว่าอะไรเอ่ย มันอ่านว่าอะไรอ่ะ มันไม่มีให้อ่าน แต่ก็โชคดีเดินทางปลอดภัย ยามรอบที่สามครับได้แล้วหนึ่งตัว ประเดิมประเดิม
ราคาของ
นี่ครับตัวใหญ่ๆนะอื
แล้วก็บอก
ปลากระบอกนะปลากระบอกไม่ใช่ปลาขาวนะ ปลากระบอก เริ่มเทิมครับ
เราเนี่ย
ครับอยู่กับบรรยากาศสดๆ <laughs> นี่ครับ เราก็มาเป็นลูกมือนะ นี่ครับปลากระบอกอู้นี่ครับตัวใหญ่นะ
สวย
นี่ครับไซส์สวยไซส์สวย ไซส์สวย
เอาไปหมด
นี่นะท่านผู้ชมเรากำลัง ช่างบอยเขากำลังจะ ตีวงเป็นวงกลมนะครับเพื่อจะอ้อมจับปลาฝูง ปลากระบอกนะครับ เรามาดูกันว่า จะได้เยอะได้น้อยนะ เป็นอะไรที่ยากมาก นะตอนนี้
อืม ปลาในปนยากอีหลี
นี่ได้ยินเสียงร้องครับท่านผู้ชม ดีดี
ไปเด้ไปเล่นกับไป ไม่กล่อง อยู่ป่าปุงเหรอ
นี่ผมทอดเจียมเราเสียบ
เนี่ย จะปวดยากเนี่ย
กด
เจียวเนาะเสียมจิ้มตาแดงเนาะ
อืม
พริกตาแดง
เยอะ รถนั่น อืม
นี่ครับดูนี่ครับ โลกว่าแล้วนะ ปลากระบอกไซส์สวยๆนี่ครับ แหมอยู่กับมิสเตอร์เจมอุ้ยนี่มีปลาดุกโอ้ ได้ย้ายหมายแล้วครับย้ายหมายนะ ผู้ชม โอ้มีแผลครับหัวเราะกันเสียงดังเลยนะ คงจะกินอาหารแซ่บ ชม โอ้โหเหมือนปลาขาวนะ นี่ครับเราก็นี่ ย้ายมาตอนนี้เราก็ห่างจากชายฝั่งทะเลเกือบ ห้าร้อยเมตรได้นะ เดินหอบครับมาตั้งแต่หกโมงนะ นี่เราก็เดินตีตื้นไม่ตีตื้นดิ เดินไปเรื่อย
เปรียบกันเยอะ
ต้องไปกันเลย แล้วกูกูกูเยอะยังมาเนี่ย กูเข้าไปเรื่อย เนี่ยมันได้หลายคนมันไม่หนีเลย ค่อยกูจะเงี้ยนไปเข้าไป ต้อมป่านะ
เอาเลยสิ
เนอนี่ครับจับเอาเฉยฮะ
เอาไปไง
<laughs> มันจะง่ายก็ง่าย <laughs> นี่ครับพี่นี่ดูจับด้วยมือเปล่านั่นแน่ เปียะ มีกุ้งนะเราเมื่อกี้เราเห็นเราเห็นกุ้งนิดๆนะแต่ก็ หายไปแล้ว
นิ้วโป้ นิ้วโป้ นิ้วโป้เองเกี่ยวลงเนี่ย
แวดแวด
เออ
ลงลงมาลงลงมา
ลงบึ้มเลยเนี่ย จะฟาดฟาดลงเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาผู้เดียวนี่สิแหละลำบากที่ใจ
<laughs> พอปวดตอนเราไปปวดบ้านแล้ว
บ่เด้เอาปวดนี่แหละ
มา
แค่อะไรก็ปวด
โอ้หลายหลายโล สองโล นี่ เต็มครับเต็ม
คาราเบล
นี่ครับนี่ผลงานวันนี้
ไป
นี่ครับเราก็บุกบุกมานะอันนี้เป็นหอยหอยมีอะไร
ไว้ล้อมอวนมั้งผมว่า
น่าจะมีอย่างนะ
ล้อมอวนไว้ เวลานั้นก็ล้อมล้อมมันล้อมกุ้งนะ ปลาน้ำลงนะ ล้อมทิ้งไว้นะ
หอยนี่เนี่ย หอยนี่วะ
ไปนางลม
เออหอยนางรม ไปกลับสู่ธรรมชาติเหมือนเดิม หอยนางรมจริงนะท่านผู้ชม
ก็เท่าไหร่
ครับ ตัวแรกครับนี่ เดี๋ยวมันจะพ่นไหมเนี่ยมันจะพ่นไหมเนี่ยพรุดออกมาสีดำ <laughs> เต็มหน้าอีก
เออกัดกัดกัด
คัดบ่ ไม่คัดอยู่บ่
กัดแล้ว
นี่ครับไม่ต้องไปตกแล้วปลาหมึก นี่มาใส่ดางนี่ ได้นะโอ้โห หวานเจี๊ยบ โอ้ปลาบอยไอเพิ่น <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราก็ได้ปลาหมึกมาหนึ่งตัว ได้อะไรแต่ตอนนี้ผมได้แผลแล้ว ตอนนี้ได้แผลปวดมาก ตอนนี้ต้องสงบศึกลงไปนะครับ กับบรรยากาศยามค่ำเดี๋ยวเราพาไปดูตอน ขึ้นเลยนะครับเผื่อจะมีทีเด็ดเผื่อมีกุ้งมีอะไรนะ ทีเด็ดไปข้างบนนะแต่ตอนนี้เราให้ถึงฝั่งก่อนตอนนี้ นี่ครับบทสรุปวันนี้ครับ
อืมอืม
โอ้ ปลาหมึกอยู่ไหนปลาหมึก นี่ครับปลาหมึก ตัวนี้ถ้าขึ้นตลาดนี้ต้องมี สองสามร้อยเอ้ย โอ้ ต้องมีประมาณ กี่ร้อยดีไม่ถึงร้อยประมาณเจ็ดสิบบาทน่าจะได้ตัวนี้ ห้าสิบเจ็ดสิบนะน่าจะได้ครับ
วันนี้มาหาปลาอย่างเดียว
นี่ครับ ก็ฟุกฟุกนะ
เดี๋ยวมาหากูนะ
ประมาณกี่โลครับ
ประมาณสามโล
สามโลโอ้เอาเรื่องนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะวันนี้เราโดนไปหนึ่งดอก
โดนอะไรวะ
สงบเลย
โดนบ้านเดียว
ทิ่มเข้าไปปึ๊กเดียวโอ้โหแทบจะไห้
ร่องเรือ
ปูม้าของแท้ นี
ปู่มา
ปูม้านะครับ
ปูหมดครับ
หมดเหลือ
มันจะมา ไอ้เหี้ยแม่งคิดในเดียวมึงเจ็ด
นี่ครับประเดินผ่านมาแล้วได้ขอ
อ่อนอ่อนลงอยู่ เพื่อมันแม่